คุยนะลืมแต่เมื่อวานนี้มีเพื่อนเราทำความดีตอนก่อนขึ้นเรียน พอดีช่วงนี้ฝนตกจะมีเวลานักเรียนเหยียบขี้ดินแล้วขึ้นบันไดเนี่ยจะมีเศษดินขึ้นบันไดเนาะตรงบันไดเนาะครูก็ไหว้วานนักเรียนห้องเนี้ยสองคน คือเด็กชายปิยชนกกับนิชาบูลอ่ะวันนี้คุณครูต้มไข่ เอามาฝากสองคนนี้ด้วยอ่ะมารับไข่เร็ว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 มารับไข่ต้มแล้ว รับไข่ต้มนะอ่ะเดี๋ยวไปกินตอนว่างๆนะครับ ขอบใจมากนะที่ช่วยกวาดบันไดอ่ะสวัสดีครับอ่ะไปเอาไป แต่ว่ากล่องคืนครูนะ เออไอ้กินของมีประโยชน์นะครูต้มไข่ยางมะตูมเออดีไหมดีไหมทำความดี แต่ว่า แต่ว่าครูอาจจะไม่ได้ให้ทุกครั้งนะ บางวันก็อาจจะมีลูกอมคนละเม็ดอะไรอย่างงี้เนาะเออคนไหนอยากช่วยครูมั่งโอ้อยากช่วยครูหมดเลย แต่ว่าช่วยเนี่ย เราไม่หวังหวังรางวัลเนาะรางวัลนี้เป็นน้ำใจจากครูเนาะเออบางทีครูครูมีไข่ครูก็ให้ไข่ครูมีลูกอมครูก็ให้ลูกอม บางวันครูอาจจะไม่มีก็ไม่เป็นไรเนาะใช่ไหมเราทำดีไม่เรื่องหวังรางวัลก็ได้เนาะเออดีมากเลยช่วย